วันหยุดที่ผ่านมาแกงตื่นแต่เช้าตั้งใจว่าจะมาทำซุปร้อนๆเป็นมื้อเช้าให้ทุกคน เพราะช่วงนี้อากาศอุณหภูมิลดลงเรื่อยๆ บางวัน สามถึงสี่ องศาหนาวมากๆเลยค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าจะทำซุปอะไรสักอย่างของฝรั่ง แต่พอเดินไปดูของในห้องเก็บของแล้วเห็นหน่อไม้กับแคบหมู เลยคิดว่าเดี๋ยวเอามาลองทำกระเพาะปลาน้ำแดงดีกว่าค่ะ ถึงแม้ว่าวัตถุดิบจะไม่ครบ แต่เดี๋ยวจะ adapt ใช้ของเท่าที่มีในบ้านแทนแล้วกันเนาะ เมื่อกี้แก่งมีปัญหากับที่เปิดกระป๋องเพราะว่าใช้ไม่ค่อยเป็นนะคะ แบบว่าตอนอยู่ไทยเวลาต้องเปิดกระป๋องเราก็สาย hardcore เลยไงใช้มีดกับสากงัดเอา พอแม่สามีเห็นเลยช่วยบอกช่วยสอนจะได้ใช้เป็นน่ารักมากๆค่ะ ก็หลังจากต้มไข่แล้วก็หั่นวัตถุดิบทั้งหมดเตรียมไว้เสร็จแล้วก็ไปต้มไก่ทำน้ำซุปกันต่อเลยค่ะ แกงอ่านมาจากในเน็ตเห็นว่าเมนูนี้ปกติเขาจะใช้อกไก่กัน แต่ในบ้านมีแค่สะโพกไก่ แกงก็เลยจะเอามาลอกหนังออกก่อน แล้วค่อยเอาไปลงต้มกับเกลือกระเทียมผักชีแล้วก็พริกไทยด้วยไฟกลาง น้ำซุปจะได้ไม่ขุ่นแล้วก็มันเกินไปค่ะ พอไก่สุกแล้วก็ตักออก และด้วยความที่แกงไม่มีผ้าห่อตัวสามเกลอที่เอาลงไปต้ม แกงก็เลยยกหม้อลงมาเทกรองกับกระชอนเอาแค่ตัวน้ำซุปเลย ส่วนเนื้อไก่ก็ใช้เครื่องฉีกไก่หมุนหมุนหมุนไปเลยง่ายและก็สะดวกดีค่ะ ตัวน้ำซุปนี่แกงปรุงด้วยผงปรุงรสซีอิ๊วหวานซีอิ๊วขาวซอสหอยแล้วก็พริกไทย ซึ่งตอนแรกแกงลืมใส่ก็เลยมาใส่ทีหลังนะคะ ด้วยความที่ไม่เคยทำเมนูนี้มาก่อนเลย แกงก็เลยค่อยๆปรุงค่อยๆชิมไปค่ะ พอได้รสชาติเหมือนที่เคยกินที่ไทย แกงก็ใส่หน่อไม้เห็ดแล้วก็แคบหมูลงไปต้ม ถ้าทุกอย่างเริ่มสุกจนยุบๆแล้วก็ค่อยใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะ แกงไม่ได้เอาตัวเนื้อไก่ที่ฉีกไว้ใส่ลงไปในซุปด้วยนะคะ เพราะสามีบอกว่าอยากให้พ่อได้ลองชิมซุป ก็เลยต้องแยกเนื้อไก่ออกไว้ใส่ให้เฉพาะคนที่กินค่ะ และเพราะมันเป็นมื้อเช้าไม่อยากให้หนักท้องเกินไป แกงก็เลยไม่ได้ลวกเส้นหมี่ใส่ไปด้วยค่ะ ก็ตักเสิร์ฟง่ายๆแค่ตัวกระเพาะปลาค่ะ เป็นยังไงคะทุกคนหน้าตาออกมาพอใช้ได้ไหม เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟแล้วมาดู reaction ของคนทานกันค่ะ
You know what is this called?
No.
กะ
กะ
เพาะ
เพาะ
ปลา
ปลา
อ่า Good.
กระเพาะปลา
Yes.
This is uh what is this? Oh, it's uh, pepper.
Yeah, pepper.
Mix it in.
Oh yeah, if you want to.
Ooh, complex flavor.
What was that thing that you made that time with the sticks, the shish kebab?
Steak.
I like that. It was good. Yeah.
Yeah, thank you. Dad, do you wanna try my soup? I separate the chicken. No, no chicken in the soup.
A little.
Only little.
Mm, awesome.